ระบบการทำงานของกายและจิตอย่างที่เราทราบเวลาเราปฏิบัติธรรมนะครับว่าตัวเราเนี่ยประกอบด้วยกายและจิตนะเราแบ่งหน้าที่กันทำนะกายจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจิตคือระบบความคิดทั้งระบบกายก็คือร่างกายของเราเพราะฉะนั้นจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจิตมีหน้าที่สั่งจิตคิดแล้วก็สั่งให้ร่างกายทำงานแต่โดยธรรมชาติของจิตตัวเดียวนะจิตเดียวๆหรือว่าความคิดเดียวๆเนี่ยเขามีหน้าที่คิดแล้วก็สั่งให้ร่างกายทำงานแต่ปรากฏว่าจิตเนี่ยไม่มีกำลังคิดได้แต่ไม่มีกำลังสั่งให้ร่างกายทำงานตัวกำลังไปอยู่ที่เพื่อนของจิตคือเจตสิกนะเจตสิกเนี่ยเป็นตัวมีกำลังเพราะนั้นทันทีที่จิตคิดแล้วจะไปสั่งร่างกายสั่งไม่ได้เมื่อสั่งไม่ได้ต้องไปขอให้เจตสิกซึ่งซึ่งมีกำลังมาช่วยเพิ่มกำลังให้ตัวเองหน่อยเพื่อจะได้ ไปสั่งร่างกายได้ทีนี้ในเจตสิกเนี่ยมีสามฝ่ายฝ่ายดีฝ่ายชั่วและก็ฝ่ายกลางฝ่ายฝ่ายดีก็คือสติฝ่ายชั่วก็คือกิเลสฝ่ายกลางนะทำหน้าที่เป็นเครื่องมือของฝ่ายดีและฝ่ายชั่วในการทำงานเพราะฉะนั้นเราเหลือเจตสิกแค่สองตัวพอนะสองกลุ่มพอก็คือฝ่ายดีเมื่อ สติเข้ากิเลสกิเลสก็เข้าไม่ได้นะเมื่อสติเข้าสติก็จะชวนร่างกายไปทำความดีนะและผลก็ออกมาเป็นความสุขแต่ถ้ากิเลสเข้าก็จะชวนร่างกายไปทำชั่วนะแล้วก็ให้ผลเป็นทุกข์เพราะนั้นระบบการทำงานของของกายและจิตก็คือจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจิตคิดแล้วสั่งให้ร่างกายทำงานจิตไม่มี power ต้องไปหาเจตสิกมาช่วยเจตสิกมีฝ่ายดีกับฝ่ายชั่วเจตสิกฝ่ายดีเข้านะชวนกันไปทำดีเจตสิกฝ่ายชั่วคือกิเลสเข้าชวนกันไปทำชั่วและเป็นบาปเพราะฉะนั้นสุขทุกข์บุญบาปเกิดจากตัวเจตสิกที่เข้ามาประกอบจิตครับ ฉันฉันธรรมะกระชากวิญญาณ